สวัสดีครับผมพบกับพี่เจมส์นะครับพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาสามอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับวันนี้นะครับพี่เจมส์ขออนุญาตนะครับพามารีวิวนะครับเจ้าตัวรถนะครับ บี ยี่สิบเอ็ด นะครับที่พี่เจมส์ขายดีนะครับในเดือนที่แล้วนะครับเดี๋ยวพามาชมคันนี้นะครับ คันนี้ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับหลายๆคนบอกว่านะครับพวงมาลัยคันนี้นะครับแข็งนะครับไม่แข็งยังไงพี่เจมส์ก็การันตีนะครับพวงมาลัยไม่แข็งนะครับพวงมาลัยนุ่มมากนะครับ คันนี้นะครับขอบอกว่าต้องร้องว้าวเลยนะครับเพราะว่าชั่วโมงการทำงานอยู่แค่แปดสิบชั่วโมงนะครับน้อยนะครับที่จะเข้ามาแปดสิบชั่วโมงสภาพรถกิ๊บๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยางหน้านะครับยางหลังนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับอุปกรณ์เป็นโครงกันอ้อยนะครับคันนี้เป็นโครงกันอ้อยนะครับทุกอย่างยังเป็นอะไรเดิมคูโบต้าแท้นะครับจะเป็นเบาะเป็นเบาะคูโบต้าแท้นะครับแล้วก็ทุกอย่างครับพวกคันส่งนะครับคันส่งยังเป็นแท้คูโบต้าครับอะไรอะไรแท้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตพามาชมชุดหลังนะครับชุดหลังนะครับที่เราเอาไปใช้งานเอาไปทำงานกันนะครับชุดหลังนะครับ ชุดหลังก็รอยมาร์กโรงงานยังอยู่นะครับรอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบนะครับยังอยู่ครบตำแหน่ง พี ดี โอ นะครับตัวนี้เป็นของแท้นะครับ พี ดี โอ แทบจะไม่ได้ใช้งานนี่ตัวนี้เป็นแค่จาระบีนะครับที่ชโลมไว้นะครับเขาบอกว่าสวยมากนะครับคันนี้อุปกรณ์ครบนะครับไม่ ของแท้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดลากเทรลเลอร์นะครับโซ่ข้างนะครับ แล้วก็ซีลข้างซ้ายข้างขวานะครับไม่มีรั่วซึมนะครับเดี๋ยวพี่เจมให้ดูนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับพี่เจมเสนอขายเพียงนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับ คันนี้ไม่ไกลมากนะครับพี่เจมส่งให้ฟรีนะครับยังไงก็คุยกันได้นะครับตัวไหนช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส คันนี้นะครับมาคันถัดไปนะครับผมคันถัดไปขออนุญาตนำเสนอเจ้าตัวคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันนี้ขอบอกว่ากิฟและแจ่มและสวยและฉ่ำมากนะครับคันนี้ ครับมาพร้อมกาดหน้านะครับกาดหน้ามีร่องรอยบ้างตามการใช้งานเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะครับ ชุดชุดคนขับชุดฝากระโปรงนะครับไม่มีการเก็บนะครับเพียงแต่เคลือบสีให้สวยงามนะครับใบดันมีเก็บสีบ้างนะครับเพื่อความสวยงามนะครับสวยๆเลยนะครับชุดล้อนะครับชุดล้ออย่างสวยนะครับล้อหน้าเก็บสีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ถือว่ารถคันนี้ฉ่ำมากนะครับชั่วโมงการทำงานคันนี้นะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะตีเป็นกลมๆนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ล้อหลังนะครับล้อหลังได้อยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอบกระทะแท้ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยเชื่อมนะครับดูได้นะครับคุณลูกค้าดูได้นะครับขอบกระทะอย่างสวยนะครับ มาดูชุดหลังกันนะครับ ชุดหลังนะครับชุดหลังขอบอกว่าสวยมากนะครับรอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวก้ามปูนะครับตัวก้ามปูตัวนี้เป็นอะไหล่แท้นะครับมาดูอ่าแทบจะไม่ได้แกะเลยนะครับขออภัยโอ้เปิดแน่นมากครับแน่นมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แน่นมากครับผมอย่างสวยๆเลยซีลข้างซ้ายข้างขวานะครับไม่มีรั่วซึมนะครับไม่มีรั่วซึมรอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบนะครับ คันนี้นะครับคันนี้นะครับพี่เจมส์ขอเสนอขายเพียงนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
มีอุปกรณ์อะไรบ้างคันนี้
คันนี้อุปกรณ์เป็นใบดันและผานห้านะครับสำหรับลูกค้ากำลังมองหารถสี่สิบแรงนะครับในโซนภาคอีสานนะครับรถรถสี่สิบแรงนี้เป็นรถยอดนิยมนะครับเนื่องจากด้วยสภาวะพื้นที่นะครับในการทำงานนะครับ มีความกว้างมีความใหญ่นะครับด้วยพละกำลังแรงม้าสี่สิบ สี่สิบตัวนี่ครับทำให้ คุณลูกค้าลุยผ่านอุปสรรคนะครับ เพิ่มความยั่งยืนให้ครอบครัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่เจมส์ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณลูกค้าท่านที่ให้ความสนใจนะครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง ช่องทางติดต่อเบอร์โทร
อ่า อ่า
เอาเลย
โอเคพี่เจมส์เหลือผ้าอยู่แผ่นหนึ่งนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับช่องทางติดต่อนะครับอ่าพี่เจมส์นะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาสามอำเภอแกลงนะครับจังหวัดระยองนะครับอยู่เยื้องตรงข้ามโรงพยาบาลโรงพยาบาลแกลงนะครับเส้นทางนะครับมุ่งหน้าไปจันทบุรีไปตากนะครับหาง่ายๆนะครับจุดสังเกตง่ายๆหรือมาไม่ถูกนะครับก็สามารถโทรสอบถามพี่เจมส์ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะครับ
ไอ ดี ไลน์อะไร
ไอไอไอดีไลน์ของพี่เจมส์ก็ใช้เดียวกันนะครับผมใช้กับเบอร์พี่เจมส์เลยนะครับหรือไม่นะครับเดี๋ยวพี่เจมส์ปักหมุดแผนที่ให้นะครับได้เลยนะครับ
ถ้าลูกค้าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูอะทำไง
ถ้าลูกค้าอยู่ไกลนะครับไม่ต้องห่วงนะครับพี่เจมส์นะครับสามารถวีดีโอคอลได้นะครับก่อนขอย้ำนะครับก่อนมัดจำรถนะครับก่อนจองรถช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับขอให้เห็นหน้าพี่เจมส์ก่อนนะครับเห็นหน้าร้านก่อนเห็นรถก่อนนะครับแล้วค่อยโอนจองนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
รถออนไลน์ตรงปกแน่นอนครับผม
เดี๋ยวโดนกินมัดจำ โอเค อ่าอ่าอ่าโอเคอ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
โอเคขอบคุณมากครับ